ครูบานี่หอบกามมาบวช แต่ครูบารู้ว่าสิ่งนั้นเป็นภัยเท่านั้น คำว่าเป็นภัยคืออะไร คือจิตใจเรานี่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งรสชาตินะ เมื่อตัณหาหรือกามราคะ ปรากฏขึ้นในใจ เราจะพ่ายแพ้มันเสมอ นี่เรียกว่าเป็นทาสของกาม นะครูบาตกเป็นทาสของมัน และครูบาไม่อยากเป็นทาสมันอีกต่อไปแล้ว นะในใจลึกๆเราอยากอยู่เหนือสิ่งนี้ให้ได้เราไม่อยากตกอยู่ใต้รสชาติของนี้ประหนึ่งคนติดยา ถ้าไม่ได้เสพแล้ว มันกระวนกระวาย เห็นไหมไอ้กามนี่ก็เหมือนกันถ้าไม่ได้แล้วมันก็กระวนกระวายเหมือนกัน ครูบาเห็นโทษมัน นะจึงพยายาม มาฝึกตนเองนี่แหละ นะ จึงหนีมาฝึกตนเอง นะ